สวัสดีค่ะ มาทำเค้กทูโทนแบบนุ่มฟูกันค่ะ วิธีทำง่ายสูตรใต้คลิปเหมือนเดิมไปทำกันค่ะ เริ่มต้นจากการอุ่นน้ำมันก่อนนะคะ จากนั้นร่อนในส่วนของของแห้งแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ยังไม่ต้องคนเข้ากันดีก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ในส่วนของของเหลว โดยคลิปนี้จะโชว์เฉพาะส่วนที่เป็นช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่าจริงๆก็ต้องทำทั้งช็อกโกแลตแล้วก็ส่วนของวานิลาค่ะ แล้วก็ใส่ไข่แดงค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นก็ตีไข่ขาวจนขึ้นฟูค่ะ ทยอยใส่น้ำตาลค่ะ ตีจนให้มันขึ้นเป็น soft peak นะคะ แล้วก็ตักบางส่วนของไข่ขาวมาผสมในส่วนผสมไข่แดงที่เราทำไว้ตอนแรกค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันแล้วก็ใส่กลับไปในส่วนของไข่ขาวค่ะ ถึงตอนนี้ก็ตะล่อมอย่างเบามือนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เทสลับกันระหว่างส่วนของที่เป็นวานิลากับช็อกโกแลตค่ะ ปาดให้เรียบแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่ฟองอากาศใหญ่ค่ะ แล้วก็เอาเข้าอบแบบรองน้ำค่ะ เมื่ออบเสร็จแล้วก็พักบนตะแกรงให้เย็นนะคะ จากนั้นก็ตัดได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนื้อของเขาเนี่ยจะนุ่มฟูมากๆเลย เห็นไหมคะว่าง่ายมากเลย ไปลองทำกันดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ